อ้าวแตกครับผม หนึ่งพัน รู้สึกจะแตกง่ายนะครับผม ตัวนี้แตกง่าย แตกง่าย ยิงตัวนี้ยังไงก็คุ้ม กบเนี่ยปึ๊บ กบแตก
จุจุไม่อยากบอกแต่อยากโชว์
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความมันของผู้เล่นเท่านั้นมิได้มีเจตนา ชักจูง ยุยง ปลุกปั่น ให้เล่นการพนัน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำไป อ่ะโอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องเกี่ยวเบ็ดโชว์นะครับผมอ่ะวันนี้เกมยิงปลาเช่นเคยนะผมก็จะมายิงปลาตัวใหญ่แต่ว่า เอ่อถ้าใน biogaming วันมันก็จะอยู่เกมที่สามครับผมเกมเทพเจ้าตกปลานะอ่ะเดี๋ยว เรามาเช็คกันก่อนว่าเกมนี้มันยังไงผมก็ไม่เคยลงเกมนี้เหมือนกันนะมาลองเล่นๆให้กันดูนะครับผมโอเคเราต้องติ๊กพวกนี้ออกให้หมดถูกไหม อาวุธพิเศษอัตโนมัติอ่าใช้ ปลาระดับสูงใช้ภารกิจไม่ต้องภารกิจก็คือไอ้ข้างๆด้านซ้ายตรงนั้นนะครับผม ไม่ต้องนะครับเราจะเก็บปลาอ่ะครับยิงมังกรเลยอ่ะลืมเพิ่มลืมเพิ่มเบ็ด จัดเลยครับสิบ นะครับ อ้าวแตกครับผม หนึ่งพัน รู้สึกจะแตกง่ายนะครับผมเกมนี้ ไม่เหมือนยามาโต้นะครับยามาโต้จะยิงยากหน่อยแต่ว่าก็ได้ไม่เท่ายามาโต้นะ ยามาโต้จะได้แบบ สี่พัน เลยอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้จะแตกง่ายแต่ได้ทีละแบบ เอ่อ พันสองพันสองเงี้ยครับผมอ่ะไอไอตัวนี้มันคือปลาระดับสูงไหมไอตัวเนี้ย ไม่รู้อะแต่ผมตั้งไว้อันเดียวมันน่าจะใช่นะ สามเทพมาครับผม อ่ะเดี๋ยวยิงตัวนี้ตายแล้วเดี๋ยวผมไปเช็คดูก่อนว่ามันมันระดับสูงเปล่า โอ้โหเจ็ดร้อยเฮียไม่คุ้มเลย <laughs> ยิงไปซะต้องนานเอ้า ไอตัวนี้บ้างตัวนี้แตกง่ายแตกง่าย ยิงตัวนี้ยังไงก็คุ้มกบเนี่ยปึ๊บ กบแตกพันพันสองครับพันสอง ไอตัวนี้มันคือปลาระดับสูงเหรอ เดี๋ยวเช็คเดี๋ยวเช็คเจ็ดร้อยไม่คุ้มเลย เช็คก่อนเช็คก่อนอ่ะ กลางไม่เอาสามเทพไม่เอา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  โอเค อันนี้ระดับสูงอย่างเดียวยิง อ่ะอ่ะมันคือปลาระดับสูงแหละครับตัวนี้แต่มันให้น้อยไง ผมยิงกบดีกว่านะตัวเนี้ย มันเปลืองกระสุนน่ะรอยิงกบทองดีกว่า อ่ะเนี่ยกบทองมาละ มันจะแตกไหม ไม่แตกยิงกบทองแล้วนะอ่ะเนี่ยยิงกบทอง สองสาม เม็ดแตกอ่ะได้ตัวบนด้วยเมื่อกี้ กระสุนตกค้างนะครับผมได้ตัวบนมาด้วยก็โอเค อืมแตกอ้าวได้ไวเหมือนกันนี่เมื่อกี้ ห้าร้อยเอ้ยไม่ใช่เจ็ดร้อยหกร้อย เอ่อเดี๋ยวเรามาตั้งเป้ากันดีกว่าว่าเราจะจบที่เท่าไหร่ดีอ่ะจบที่ แปดพัน แล้วกัน ถึง แปดพัน ปุ๊บจบโอเค แปดพัน ปุ๊บเลิก ไม่งั้นเดี๋ยวจะยิงไม่มีที่สิ้นสุดเอาครับผม ตอนนี้ พันสองร้อย แล้วเอ้ย หกพัน แล้ว หกพันสองร้อย เจ็ดพันสามร้อย น่าจะอีกตัวเดียวก็ได้แล้วนะ เอาแตกครับหกร้อย อ่ะ แปดพัน แล้วครับ แปดพัน แล้วครับผมกบกบมาพอดีอ่ะเดี๋ยวผมยิงตัวนี้แตกแล้วพอแล้วนะครับผม แตกแหละมันแตกง่ายมีคนช่วยยิงด้วย <laughs> ดูซิว่าใครจะได้นะครับผมอ้าวมันยิงอะไรของมันวะ เออช่างมัน เรายิงต่อครับมันยิงเทพเหรออ้าวเรียบร้อยแตกครับผมกบทอง น่าจะมี แปดพันสี่ร้อย แล้วไหมโอเคเรามี แปดพันสี่ร้อย ครับผมก็คร่าวๆประมาณเท่านี้นะ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับผม biogaming หนึ่ง นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
จุจุไม่อยากบอกแต่อยากโชว์